พอได้อยู่ได้กินแล้วบันนี้นะพี่น้องไอ้ได้อมอมๆมแล้วบันนี้นะพักทายสบายดียพ่อแม่พี่น้องเด้อและแอปซี C น้ำกันทุกคนวันนี้นี่พาพี่พาน้องแล้วก็แอปซี C น้ำกันทุกคนออกมาใส่เบ็ดใส่เบ็ดฟมูมเนาะเดี๋ยวเบ็ดเขาเอามา้าในเมียนมาประมาณอยู่ในเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละบเยือที่เขาจะมาตาดในเมีนยนเบือในใส่เดือนพี่น้องนนเนาะเขาจะใส่ไปอยู่นี่บนนี้เปิดหมายไม้ แล้วก็บ่เคยมาดักปูดักป่าใส่จักเคื่อพี่น้องยอยากมาใสล่องเบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็ติดตามครับชุมน้ำกันเนาะว่ามื้ออื่นตอนเช้ามันสิมานหรือบ่เนาะเบ็ดที่ยวออกมาพี่น้องมันจะเป็นเนบ,บ,นนนบ็ดฟูมนี่แบบนี้หมดพี่น้องเนาะเบ็ดฟูมเด้อนี่นะเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่จังไดเก็ไปรอติดตามใส่เบ็ดก่อนเดี๋ยวนี้เนาะเป็นพอดี6:30นพี่นอ้อง6:30นแหละเอ้าไปหล้างแรกพี่น้องเห็นบ่นพี่นอ้องปลอมขาวๆาวนี่เด้อ ใส่ไว้น่ะเยอะใส่เดือดนะพี่น้องแล้วมือมีมืออาชีพนะน้ำกันได้ไหมพี่น้องมานน้ำกันเนาะคิดว่าในระเพินเคยมาดักหลือเคยเพิ่นขาเจ้าเคยมาใส่น่ะนะเคยว่าได้กิลิ่นพี่น้องแต่ว่าเขามาใส่ลองเบิ่งว่าไม่นี่มันจะเป็นจังไดรพี่น้องเนาะรอยที่ตามพับชุ่มน้ำกันกอาลังใส่อยู่พี่น้องไงเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเบื่อกันยาวๆเลยพี่น้องเพราะว่าใกล้กับเชคคำแล้วพี่น้องเจ็ดโมงยังแล้วพี่น้องน่เห็นบอกน้อง เอาสวัส, ي, د د สดีเอฟซีเด้อเด้อสวัสดีโดยอ่าโอเคเงินลอยติดตามภาพช่วงน้ำกันจะมีตุ่มีแต้มในบ่ลนอกพี่น้องเนาะหมายคือว่าคักอยู่ได้พี่น้องหมายเขาจีใส่หน่อยนี่เป็นเป็นคลองอยาวๆไปพี่น้องเลยคักยนี่จะเป็นหวัวไฟเนาะหวัวไฟเขาเจ้าแล้วก็บับยูเถิงมันจะเป็นควัวข้ามเลยของพี่น้องนี่นี่นนี่เป็นคลองลงมาอืมใส่คักๆได้หวัวหน้า ถุงขาวๆที่เขาปี้อยู่นี่นเนี่ยแมนแมนถุงเบ็ดพี่น้องอยู่ในแปดสิบเนาะแปดสิบกว่าพี่น้องไงมันจะใส่บดอยู่บเบ็ดของเขานี่นะนี่เป็นรางที่สาบนะพี่น้องเขาใส่ไปเนาะ เบ็ดฟูมนะเขาจะใส่ให้มันสีขาวเพื่อป้องกันบ่ให้มันลืมพี่น้องไงเพราะว่าเขาใส่หลายมันลงลืมเบ็ดของเขาเนาะเพราะว่ามือเช้าเขามาหยากมันสบายพี่น้องเอากรคักดเด้อหัวหน้าเอากรคักดเด้อ เขาเจ้าไปทั้งพุ่นเลยวันนี้พอ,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 อบ่าท้งพุ่นนะเยอะพี่น้องเยอะใส่เดือด พี่น้องเขาจะใส่ให้พี่น้องเบิงงละแอฟซีน้ำกันเพียงแต่ซรัมนี่เด้อเพราะว่ามันมืดมันคาแล้วพี่น้องเลยไฟสายก็บ่ได้เอามาได้พี่น้องเป็นจังใดกับมาล้อติดตามละหับซุ้มน้ำกันเมื่ออื่นเศร้าพี่น้องเนาะว่าซีมีตูมีเต้มมเลยว่าสมานอยูโบเนาะได้จักเท่าใดก็แห้งดีนะพี่น้องเนาะได้ซีหาตัวด้วยว่าได้ทําใดก็แหงดีนะพี่น้องเนาะเอาขอกลับลาพี่น้องไปเพียงทรัมมี็เด้อว่ามันมืดมันค้แลวเด้อพี่น้องเด้อพบกันมือตอนเศร้าสวัสดีครับพี่น้อง ไปไปนี่พี่น้องมันไปใช่แล้วโอ้ปลาอย่างไหมพี่นุ๊กโอ้ปลาหัวใหญ่เนาะพี่นุ๊กนี่มันไปใช่แล้ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนเศร้าเด้อตอนเศร้านี่ได้เวลาออกมาหยามเบ็ดยามคอแล้วพี่น้องเลยจะมานหรือโบมานก็ไปรุ่นไปเต้มน้ากันเบิงเนาะนี่นะในเวลาไปไปพี่น้องไปน้ากันเลยพี่น้องมานหรือบ่มานกับพี่น้องรุ่นกันไปเงียวๆกันเลยเด้อพี่น้องเด้อตอนเศร้านี่นะกำลังเก็บเบ็ดเก็บคอกันแล้วเนี่ยนะอ๋อกินออกแล้วพี่น้องเ้ย เบ็ดกไซเดอรมันต้องกินไว้นะพี่น้องนะทายบรรยากาศภาพรวมๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนว <c oughs> ันนี้เขาจะมามีทีมงานเขามาน้ำกันสามคนได้พี่น้องเนาะมือกล้องกับนาค้นไหวล่ะกันนี่ยนามืออาชีพดักปูดักป่ามาน้ำกันสามคนพี่น้องเอ้ย นนี่นโบนี่มันจะเป็นสะพานพน,อน้องนอกข้งเคีงนาะนี่น่ะ้องคับโอ้ว้วาวั้มันจะเป็นโคงมนเป็นบ้างาเนอะไรโอ้เอาไ้เด้พีนอ้องน้ำลมน้ำไหลลง bà cứ xin mi luôn đi làng lẹt làng quá ô đục nữa vì đâu người à làng hẹn màn má lẹo thì nó áo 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 đục chặt bài tiếp lệch มานยู่ใช้ถือ,อเออ่าอ,อ,องบงพี่น้องรุ่นน้ากันบงเม็ปา่ายังวะโอปลาดุก,ดกนี่มันตายแล้วพี่นอ้อยปลาดุกน้อยนี่นะเห็นบ่ปลาดุกน้อยเม่มันพผมันไปใส่หมือดจักแล้วพี่น้องเลยเอาเต็ลูกมาให อ้าวเตี้มสองเตี้มสองเก็บไปนะป่าออกอยู่พุ่นี้ตัวเพาะอยู่นี่อ๋อนี่โอ้ยพี่น้องป่าออกบักวังวังเอาพี่น้องนี่ไก่เด้อโอ้ยพียังไงรุ่นน้ำกันรุดน้ำกัน โอ้เม็ดปลายังวันนี้เนี่ยเม็ดปลาประลาดหันเต้ปลายาวหันเต้เออมักเกี่ยวบักพันก่อนอนึงเอาพี่น้องรุ่นน้ำกันไดนะ้เบิ้งไปน้ำกันเม่นปลายังบ่ราะเนี่ยนะหน้าซิม,มีป่าอยู่นะพี่น้องแต่ว่ามาใสเ่เบสเป็นยังไงไปจักพี่น้องไงก็แต่ว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ ได้ซ้ำใจก,ก็เอาพี่น้องเอายกมาบวงด้โย,ยกมาบวงดู <laughs> อะไรยังวะโอ้พี่นก้กเน่อ๋อประหลาดแมวพี่นกไงประหลาดแมวมาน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 เน่พี่นอ้องเอาพี่นอ้องพอได้อยู่ได้กินแล้วบ่นี้แหละพี่นกไงได้ออมอมเราไปเนี้ยนะอืมอันนี่เขาจะเอามาตายยัง เอาพี่น้องบ้านนี้ในการเก็บเบ็ดเก็บซานของเขากับพิมพที่เฮฟไพอ์แล้วเด้อพี่น้องเลยก็ได้ประมาณสามสี่ห้าตูนี่เลยพี่น้องเลยก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องแต่ก็บใบใหญ่ดอกพี่น้องเลยเอาคลิปนี้ก็ขอฝากฟังน้ำพี่น้องเลยแอปซีน้ำกันทุกคนเด้ออกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเด้อเบาเราเส้นแนวเนาะเอาคลิปนี้ก็ที่ว่าขอลาพี่ลาน้องไปเพียงซ์ซนี้ก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าเรื่องว่าคลิปหน้าเนาะ เอาสวัสดีครับพี่น้องบา,บายบยกลับเพื่อนกลับซานก่อนพี่น้องเลย